สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับทางช่อง3แห่งนี้คุณผู้ชมครับ แน่นอนฮะกระแสวันนี้เป็นเรื่องราวของอดีตพระจูเลียนนะฮะซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบเรื่องนะครับว่าท่านเองเนี่ยสึกแล้วเนื่องจากก่อนหน้านี้นั้นท่านปราชิกนะครับก็คือไปมีเพศสัมพันธ์กับสีกา คุณผู้ชมเคยได้ยินข่าวครั้งเดียวเรื่องเดียว วันนี้ครับเราจะพูดคุยกับทางอดีตพระจูเลียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ครั้งเดียวนะฮะ มันมีประเด็นตามมาที่สำคัญไปกว่านั้นท่านบอกเลยนะครับว่าถึงแม้วันนี้ท่านจะเลิกเป็นพระแล้วไม่ได้เป็นพระแล้วสึกไปแล้วแต่ท่านก็ยังจะเป็นนักบุญแห่งขุนเขาต่อไปนั่นคือการช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้ต่อไปนะครับวันนี้แน่นอนครับผมมีผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านอยู่ข้างผมนะฮะ
ค่ะ
คุณนิพนวนันท์นะครับคุณนิพสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
คือจำเป็นให้คุณนิพมาช่วยเป็นล่ามให้ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับแน่นอนครับเราอยู่กับแขกรับเชิญถึง3ท่านด้วยกันนะครับอดีตพระจูเลียนมีคุณจิ๋วนะฮะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ยังมีคุณป้ามิเป็นชาวบ้านอยู่ที่ แม่สามแลบ
สามแลบค่ะ
นะครับที่ศพเหมยนะครับสวัสดีทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สึกแล้วนะครับ
ค่ะ
ชอบสึกประมาณ4 วันที่แล้วใช่
4 days ago 4 วันที่แล้วค่ะ
ครับผม ขออนุญาตถามอดีตพระจูเลียนเลยนะครับพระจูเลียนมาอยู่ในเมืองไทยกี่ปีแล้วฮะ
ผมมาครั้งแรกประมาณ23 ปีที่แล้ว
อืม
มาเป็นเยาวชนแลกเปลี่ยน
ครับ
เยาวชนแลกเปลี่ยน
เยาวชนแลกเปลี่ยน
โอเค
ครับ
อยู่ครั้งแรกเป็นแคนาดา4 เดือนแล้วก็ที่ประเทศไทย4 เดือนเราเป็นคนไทย7 คนแล้วก็คนแคนาดา7 คนเราเป็นเพื่อนคู่
อือฮึ
อืม
แล้วก็ทำเป็นเกี่ยวกับ farming
อือฮึ
agriculture
อือฮึทำเกษตรนะคะ
แล้วก็ ทำเกษตรใช่แต่ว่าที่อาจารย์ผมอยู่ในหมู่บ้านที่สระบุรี
ครับ อืม
so มีหมู่บ้านเป็นเราอยู่ในหมู่บ้านเป็นคนไทยแล้วก็จริงๆเวลาผมมาตอนผมหนุ่มอยู่ประมาณ11แต่หลังไม่กี่วันรู้ในใจ
18 อืม
เหมือนกันบ้านเมืองไทย
อือฮึ
รู้ในใจชัดก่อนอยู่ที่นี่แล้วก็รู้ใจอยู่ตลอดชีวิตที่นี่ใช่ตอนนั้นหนุ่มอยู่ตอนอายุ11แล้วก็ครั้งแรกผมไม่ได้รู้มากเกี่ยวกับศาสนาพุทธแต่ตอนอายุ11จริงๆนั่งสมาธิแล้วเรียนนั่งสมาธินานแล้วที่ตอนอายุประมาณ15ที่แคนาดาเรียนหนังสือ
อืม ก็คือตอน15เนี่ยนั่งสมาธิอยู่แคนาดา
ใช่แล้วก็โยคะนั่งสมาธิใช่
นะฮะ แล้วก็18พอมาอยู่เมืองไทย
แล้วก็ทุกวันเวลามาทำงานในฟาร์มกลางวันแล้วก็ตอนเย็นไปที่วัดนั่งสมาธิ
ครับครับ
นี่ตอนอายุ11
ผมขออนุญาตถามแบบนี้ตอนบวชนะบวชตอน
นี่ผมบวช22สุดทำเยาวชนนักเรียนตอนอายุ18 19แล้วก็กลับบ้านจบ จะเรียนไปเรียนหนังสืออีก2 ปีแล้วก็กลับมาอยู่ตอนอายุ21
มาอยู่กลับมา21นะฮะแล้วบวชตอน
21ผม22 so ครั้งแรกไปอยู่ครับที่เพื่อนที่เชิญที่เยาวชนนักเรียนอยู่ภาคใต้มากกว่า
ครับ
so ไปปัตตานีพัทลุงเพชรบุรี หลังจาก1 ปี หลังจากผมอยู่ในปี1 ปีปฏิบัติผมก็ชอบปฏิบัติตอนเป็นเด็ก
อืม ครับ
แต่ครั้งแรกไม่ได้คิดบวชเป็นคน ชอบปฏิบัติ so ความคิดของอาตมของผมจะอยู่ในวัด1 ปีปฏิบัติอยู่วัดสวนโมกสุราษฎร์ธานี
ส่วนโมก
สวนโมกครับ
6 เดือนอยู่วัดอัมพวันสิงห์บุรีอยู่วัดจอมทอง1 ปี
อือฮึ
ครั้งแรกคิดว่าจะกลับบ้านเรียนฝังเข็ม แต่นั่ง1 ปีจริงๆมีความสุขจริงๆที่นั่งสมาธิ
อ๋อชอบนั่งสมาธิตอนแรกแต่จะกลับไปฝังเข็ม
เป็นคนจะ
ค่ะ
so เพราะชอบนั่งสมาธิชอบปฏิบัติคิดว่าไม่ต้องกลับบ้านเรียนฝังเข็มแล้วก็บวชตอนอายุ22 23 ใช่
โอเคจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ
ผมบวชใช่20 ปี 20 10 19 42
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ฮะ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
42
42ก็ทั้งหมด20กว่าปีแล้วที่บวชมา
ใช่ใช่ ไม่บวช22ใช่ใช่บวช23แล้วก็ใช่
บวช23
โอ้22 23 จำไม่ได้
วันนี้ 42
ใช่ เป็น
ถูกไหมฮะ
19 ปีครึ่งใช่
19ปีกว่าเกือบ20ปี
ใช่ใช่ใช่
นะฮะโอเค ผมขออนุญาตถามแบบนี้ จะเรียกว่าอะไรดีอดีตพระจูเลียนหรือคุณจูเลียนแล้วกัน
จูเลียนเลย
คุณจูเลียน
คุณ
อืม
ใช่
จูเลียนคุณจูเลียน ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างดีไหม
จริงๆพอดีที่ผมเห็นในข่าวมีหลายคนคิด พระจูเลียนผิดศีลเพราะไม่ได้รู้วินัย
อืม
ผมจะพูดตรงนี่อาจจะ ไม่ใช่จริง100%ที่ผมผิดศีลผมได้รู้พระนอนกับผู้หญิงไม่ได้รู้แล้วพอผมรับ
อือฮึ อือฮึ
อาจจะไม่ใช่เพราะมีคนที่ออกใน Facebook ที่ออกข่าวมีคนช่วยแปล so ผมเขียนภาษาไทยไม่ได้ so ผมเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็ที่คนแปลอาจจะ add something maybe
อาจจะแปลแล้วก็มีการ
change it edit a little bit ใช่
เสริมเพิ่มเข้าไป
อืม อืม
เพราะว่าใช่ผมรับผมไม่อยากพูดเล่นผมไม่ได้ผิดศีลเพราะผมไม่ได้รู้
ครับ
So you don't know before.
No, I mean,
You know it before.
yeah, I knew it was ผิดศีลใช่ I knew it was ใช่ใช่ใช่
Mm-hmm. And you did it.
ใช่
โอเคเขา
อื
ใช่ใช่ใช่
รู้แต่ก็ทำค่ะก็รู้ก่อน
คือรู้ว่าผิดศีล
รู้ว่าผิดศีล
ในการที่ไปขอโทษนะฮะไปนอนกับสีกา
อืม
ใช่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกี่ครั้งฮะเนี่ย
How many times?
ใช่แต่มีสองครั้งใช่
2 ครั้งขอโทษนะฮะผมขอโทษนะครับ
ใช่
ต่างคนไหม
ใช่ใช่ที่6
Different?
ปีที่แล้ว
มี6 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วที่ไหนครับ
ครั้ง 6 ปีที่แล้วครั้งแรกนี่เป็นที่จันทบุรี
จันทบุรี
ใช่
โอเค
แล้วก็2 ปีที่แล้ว2 ปีกว่าที่แล้ว
ก็2 ปีกว่าที่แล้ว
2 ปีที่2ปีอีก2ปีที่แล้วคือ
แล้วใช่2 ปีกว่าที่แล้ว so
ก็อีกคนหนึ่ง
ใช่อีกคนหนึ่ง
ที่จันทบุรีไหมฮะ
ที่ไม่ใช่ที่สอบมอยแม่ฮ่องสอน
ที่แม่ฮ่องสอน
โอเค ก็คือยอมรับหมดเลย
ยอมรับผมผิดศีลแล้วก็ผมไม่มีไม่ใช่เพราะผมไม่ได้รู้ ไม่ใช่ไม่มีใครไม่เคยผิดใช่ไหมแต่ผมไม่ปีละผมไม่ใช่ดี100%ไม่มีใครดีทุกอย่าง
You know it.
แล้วก็แต่ผมรับยอมรับใช่
ยอมรับคือไม่มีใครดี100%ก็คือยอมรับ
ใช่แต่ที่เว
ตอน
ลาผิดศีลที่ข้างซองครับ ที่มีห้องสอน
อือหือ
จริงๆผมได้เสียใจแล้วก็จริงๆผมบอกแล้วผมบอกผู้ช่วยผมผิดศีลแล้วก็เราคุยแล้วก็ผมจริงๆผมไปในวัดของอุปัชฌาย์แล้วก็ผมบอกพระอุปัชฌาย์ผมอยากสึกแล้วก็บวชนิน
อ๋ออยากสึก
แล้วก็บวช
ในครั้งที่สองนั่นคืออยากจะสึกแล้วสึกไหมฮะได้สึกไหม
หลังจากใช้2 ปีกว่าที่แล้วจริงๆสึกแล้ว
อืม
so ผมเป็นสามเณร1 ปี
อืม
หลังจากปีกว่าที่แล้วผมบวชใหม่บวชพระแต่นี่ผิดเพราะในวินัยของพระและนี่ผมได้รู้จักถ้าผิดศีลถ้านอนกับผู้หญิงตอนก่อนสึกแล้วก็บวชใหม่ไม่ได้
โอเค
นี่ผมได้ผิดจริงๆแล้วก็อยู่จุดข่าวสำหรับผมดีที่สุดผมชอบพิสาระ
เดี๋ยวนะฮะผมขออนุญาตใจเย็นนะเอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้มีการทำผิดครั้งที่2เมื่อ2
ใช่
ปีกว่าที่ผ่านมาก็คือไปมีอะไรกับสีกาเนี่ยตอนนั้นจูเลียน สึกแล้ว
สึกแล้ว
แล้วกลับมาบวชใหม่ไหม
ผมบวชเณรก่อนหนึ่งปี
บวชเนนกลับมาบวชเนน
หนึ่งปี
1 ปีแล้วก็บวชเป็นพระอีกไหม
และ บวชพระใช่
บวชพระอีกอ่ะผมขออนุญาตย้อนไปถามทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตอนนั้นท่านมาปรึกษายังไงครับ
ถ้ามาปรึกษาว่าผิด พอดีพระอาจารย์บอกว่า มีเพศสัมพันธ์กับญาติโยมที่มา
อ่า
ครับทีนี้ผมก็เลยปรึกษากับชาวบ้านเลย ก่อนที่จะปรึกษาชาวบ้านนี่ ขอโทษนะครับไม่เอ่ยถึงใครญาติโยมคนนั้นกลับไปแล้ว
อืมคือผู้หญิงคนนั้นกลับไปแล้ว
และ ครับกลับไปแล้วครับทีนี้ พอดีพฤติการทุกอย่างก็คือขอ ผู้หญิงคนนั้นคือว่า ชาวบ้านเห็นทุกอย่างไงครับเพราะว่าทีแรกก็คือมาด้วยกันสองคนใช่ไหมครับ
อืม
มาด้วยกันสองคนทีนี้แห่คนหนึ่งกลับไป แล้วก็ทีแรกก็คือกลับไปที่สอง ถือท่าเรือแม่น้ำสารวิน ทีนี้ก็เลย ตกตอนเย็นมาผู้หญิงแห่คนหนึ่งที่มีกระแสกับพระอาจารย์ก็คือกลับขึ้นมาต่อ ทีนี้ผมก็เลยบอกพระอาจารย์ว่า
อืม
พระอาจารย์ครับเอาให้เป็นน้องบ้านผมดีไหมน้องกับสรสไม่ดีนะ ทีนี้ก็เลย
อืม
กลับไปนอนบ้านผม แล้วก็ผมช่วงนั้นผมกำลังสร้างวัดอยู่พอดีครับกำลังสร้างกุฏิให้พระอาจารย์เลย
อืม อืม
ทักรวมกันประมาณ20กว่าคน ผมก็เลยบอกกับพระอาจารย์ว่าบอกผู้หญิงคนนี้นะว่า มานอนบ้านผมเสร็จทีนี้ก็ประมาณสัก7:30ค่อยเอาออกไปหาพระอาจารย์
อืม
5:30ต้องกลับมาให้กลับมาถึงบ้านผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ไง
โอเคเอาเป็นว่าคือทางผู้ช่วยเนี่ยคือรู้เพราะว่าทางพระอาจารย์อดีตพระอาจารย์เนี่ยมา
เพราะ
ครับ
ปรึกษา
ครับ
บอกว่ายังไงบ้างตอนนั้นบอกท่านไหมว่าทำไม่ได้ต้องสึกอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ ทีแรกเพราะเกี่ยวกับศาสนาผมไม่ค่อยรู้ครับเพราะว่า
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ครับ
นะฮะแต่ที่แน่ๆเห็นบอกชาวบ้านเองก็ยังนับถือท่านอยู่
ยังนับถืออยู่ครับ
ทุกวันนี้แหละฮะ
ทุกวันนี้ยังนับถือครับเพราะ
ต่อให้สึกไปแล้วก็ยังนับถืออยู่
นับถือครับแต่ชาวบ้านฝากบอกผมว่าถ้าออกรายการนะฝากบอกไอ้พี่หนูว่า ชาวบ้านต้อนรับพระอาจารย์จูเลียกลับบ้านเสมอครับ
ต้อนรับพระอาจารย์จูเลียนกลับบ้านเสมอถึงแม้ว่าจะสึกแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะฮะเห็นบอกเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งจริงทั้งไม่จริงในเรื่องจริงท่านเองก็ยอมรับไป บางเรื่องเราไม่รู้ท่านก็ยอมรับไปด้วยซ้ำว่าจริงๆไม่ได้มีแค่หนึ่งครั้งนะ มีสองครั้งด้วยกัน
2 ใช่
ถูกไหมฮะแต่ที่แน่ๆทางชาวบ้านเองบอกว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ
ที่ข้อเท็จจริงบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวกลับมานะครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยกับทางอดีตพระจูเลียนอยู่นะครับโดยที่มีทางคุณนิฟเองเนี่ยเป็นล่ามให้
ค่ะ
คุณนิฟขออนุญาตถามผ่านคุณนิฟละกันเป็นภาษาอังกฤษท่านจะได้ตอบแบบ
ค่ะ อา
สบายๆหน่อยนะฮะ ผมอยากถามแบบนี้ไอ้กรณีที่มันมีข่าวหรือมีท่านสัตวแพทย์ท่านหนึ่งออกมาบอก
อืม
นะฮะบอกว่าทางพระจูเลียนท่านมีแนวคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์กับสีกาเนี่ย จะทำให้ตนเองนั้นบรรลุธรรมโดยเร็วเรื่องนี้มันเป็นมายังไงอะ
Okay, there's a news about you that you're having sex because you believe that if you have sex, you will be.
Sorry. The two times I had sex, really, it is not true that it has nothing to do.
Mhm. So you don't believe like that.
So, no, of course. And the two times I had sex, nothing to do because I wanted to balu to enlighten.
Mhm.
It's มีกิเลสไม่ดับ like I wanted. It's human nature, and
So โอเค เขาบอกว่าทั้งสองครั้งที่เขามีเพศสัมพันธ์
yeah.
หรือว่าไปเสพเมถุนกับสีกาทั้งสองครั้งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจะบรรลุธรรม เขาพูดเลยว่านี่คือเป็นกิเลสของเขาที่เขามีเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง
โอเคมันคือทั้งหมดแสดงว่าเป็นการใส่ร้ายเหรอ
ใช่
โดนใส่ร้าย
100%
ว่าไปเหมือนกับถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วทำให้บรรลุธรรมอะไรโดนใส่ร้าย
This is not true.
ใช่
ใส่ร้าย
นะฮะ เรื่องนี้จะทำยังไง
How you deal with this whole story?
I think there's many things that I heard that which not is the truth.
อือฮึมีหลายเรื่องที่ได้ยินว่าไม่ใช่เรื่องจริง
จริงแต่ว่าหนึ่งสิ่งผมsorry, <laughs> I used to speak in Thai.
Yeah, okay.
Yeah.
Well, I know I did a sin and I accept it, but no one is good 100%. Everyone have good side and bad side.
โอเคเขารู้ว่าเขาได้ทำผิดศีล เขารู้ว่าเขาได้ทำไม่ถูกต้อง แต่ทุกคนเรามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ซึ่งนี่คือสิ่งที่ด้านไม่ดีที่เขาทำออกมา
และก็ตอนนี้ผมรู้ sorry. I know in Thailand now people think that I'm very like a bad person and many people even hate me. It is true that I'm not good 100%. I have a bad side, but it is not true that I'm not a good person.
อืม
I always want to help people. I have very kind people in my heart. I will not, I eat any, I don't, I ginje.
อือฮึ
So I'm really not a bad person. So I really, truly don't worry so much about, yes, I did a sin, but my mind is in peace because truly I always want to make people happy,
อืม
อือฮึ
and it is not true that I'm a bad person.
ค่ะ คือเขาบอกว่าเขาก็รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดี100%แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นด้านที่ไม่ดีของเขาที่ผู้คนได้เห็น รู้ว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยเกลียดเขาไปแล้ว แล้วก็มองเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดี100%เพราะเขายังคงต้องการช่วยเหลือคนอื่นอยู่ค่ะ
ทำไมในวันนั้นที่เขารู้ว่าเขาทำผิดถึง2ครั้งแล้วเขาไม่สึกแล้วก็ไม่ต้องกลับไปบวชอีกทำไมก็ถึงยังต้องกลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
Since you know that you did a sin, why didn't you decided to
Yeah,
สึก
this is wrong. And now I'm thinking about it. Actually, it's for sure I should have ordained in white clothes right away. And truly, for the future of my life, truly, I like this better. I like Isara,
อือฮึ
and I like to do on my own style. I like to do yoga, meditation, to grow my own food. I don't like to เบียดชาวบ้าน to รบกวนชาวบ้าน I just do my own little peaceful life.
อืม เขาบอกว่านั่นก็เป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่ตลอดนะคะ ตอนนั้นว่าในใจคือเขารู้ว่าเขาทำผิด แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นแล้ว หลังจากที่สึกเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ดีกว่า จะได้ทำโยคะ จะได้ปลูกต้นไม้ให้กับชาวบ้านกินไม่ไปรบกวนชาวบ้าน
อืม ทีนี้ประเด็นข่าวที่มีการนำเสนออีกมุมหนึ่ง เขาก็บอกว่าทางท่านเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปมีเรื่องราวของความเชื่อเรื่องของลัทธิหรืออะไรต่างๆนานา
อืม
ที่ทำให้ท่านเหมือนกับเหมือนคิดไปอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องของคุณไสยเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันจริงหรือเปล่า
There's also rumors about you doing that kind of black magic or believe in those.
I never heard about this rumor, but <laughs> it is 100% not true.
No. Okay.
There's many things I heard, I heard that people think that I drink alcohol, or I heard many things, many, many things, but
Mm-hmm. So
I don't know. Maybe it's the news like to have a lot of bad things happening, but
อื ม
อืม
it's not true yet.
โอเคเขาบอกว่าจริงๆเขาได้ยินข่าวลืออย่างอื่นอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นบอกว่าเขาดื่มเหล้าก็ไม่จริงเรื่องนี้เขาก็ยืนยันนะคะเขาไม่ได้ดื่มไม่ได้มีเรื่อง
อืม ไม่ได้ดื่มนะฮะ นงเนื้ออาหารนี่กินแบบว่าเป็นอ๋อแต่เนื้อกินได้อยู่แล้วนี่
กิน
เนื้อสัตว์ไม่กิน
ไม่กินทานเจ
เนื้อสัตว์ไม่อ๋อเนื้อสัตว์ไม่กินทานเจ อ๋อทานกี่มื้อ
How many meals
ที่ปกติตอนเช้า in the morning I eat only fruits
อืม
ตอนเช้าทานผลไม้อือฮึ
ตอนเช้า 7โมง และก็ปกติฉันข้าวหรือว่าลูกเดย11โมง
ลูกเดือยโอเค
ลูกเดยลูกข้าว11 โมงใช่
โอเค 11โมง
อืมอืมแล้วกรณีที่เท่าที่ทราบมานะฮะมีกระแสข่าวมา บอกว่ามันเป็นเรื่องของ คนคนหนึ่งที่ไปชอบผู้หญิงคนเดียวกับทาง พระจูเลียนอดีตพระจูเลียนที่เคยคบ ก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้น
อ๋อ Is it there's also rumors that you the woman you had sex to is an ex-girlfriend of the one who spread the rumors. Is it true?
No, they never meet each other, but they are in contact together. And I don't want to say anything bad against anyone, but they kind of meet together to harm me. They do team together, but they never. It's not an ex-girlfriend. I think they never physically meet each other.
You mean the woman
The one that I
in Chantaburi or the 2 years ago?
had, the Chanta, both the 2 years ago, the Thai woman, she's living in Sweden.
Right now.
She was living in Sweden. She was coming for holiday to see her family in Loei, and the one who have like want to see a Chu Kong Pom, they never meet each other, but they are in contact together.
พูดถึงผู้หญิงคนที่เมื่อ2ปีที่แล้วอะค่ะที่จูเลียนได้ไปมีสัมพันธ์ด้วยเนี่ยผู้หญิงคนนี้อยู่ที่สวีเดนแล้วก็มาเที่ยวที่เมืองไทยมาที่เลยแต่ว่าจูเลียนก็ยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้กับทางคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไม่ได้มีการพบกันมาก่อนแต่ว่ารู้จักกันได้มีการติดต่อกัน
ครับ อืม อ๋อที่ติดต่อกับทางคนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เปิดเผยเรื่องนี้ ไปชอบผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเดียวกับคนที่เข้ามาชอบจูเลียนนั้นจริงไหม มีไหมอ่ะ
โอเคผมพูดเล่นไม่ได้ผมต้องการพูดจริง
อ่า
ใช่ so มีผู้หญิงมีพี่ซิงสองคนแต่มีผู้หญิงอีกคนที่เราจะพูดตรงจริงๆหมดเลย
อ่ะพูดเป็นภาษาอังกฤษเลย
ใช่ Okay, sorry,
ก็ได้อ่ะจะได้
Okay.
yeah, so sorry, sorry,
ง่าย
So there's two women.
sorry. There's two, but there's well, in 20 years, yeah, the like 6 years ago,
6 years ago.
this was a Western woman,
Yes.
and 2 years and a half ago, a Thai woman living in Sweden. เราจะ play แล้วก็จะ
ๆอือฮึ
And this woman.
และก็ and we to keep it on. Then after this woman left, there's been a monk of Jetana, monk in Jetana. I had a woman that I did love, But we never kiss, never.
So there's a third woman.
Yeah, but no physical contact.
And how did you contact to her?
She came to my place. She came for donation to my place,
Mm-hmm.
but there's never been any, with this woman, there's never been any contact. And the woman, the man, sorry,
Mm-hmm.
that now is spreading bad things on me,
Mm-hmm.
he also did love this woman.
อ๋อโอเคค่ะ สรุปแล้วเนี่ยผู้หญิงมี 3 คนนะคะ
โอ้โห
แต่ว่าผิดศีลสองคน
เดี๋ยวนะนี่ พี่ซินสองคน
Yes.
มีหนึ่งคนเพราะเราได้มีเจตนา
Yes.
โอ้โห
เราคิดอยู่กับแต่งงานแต่ไม่ได้คิดอยู่กับผิดศีล
ฮะฮะฮะ
โอเค
ใช่
คือผู้หญิงคนแรกเนี่ยคือเมื่อ 6 ปีที่แล้วเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ที่ไปเจอกันที่จันทบุรีนะคะกรณีนั้นเป็นกรณีที่
ครับ อืม
1 กรณีที่ 2 ก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วเป็นผู้หญิงไทยซึ่งมาจากสวีเดน
อืม
นะคะ ส่วนผู้หญิงคนที่ 3 เป็นผู้หญิงที่จูเลียนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีความรักกับผู้หญิงคนนี้ แต่ไม่ได้เสพเมถุน ไม่ได้มีการ
ไม่เป็นคิสไม่ใช่
อ่าฮะ
ไม่ได้มีการหอม ไม่ได้มีการจูบ ไม่ได้มีการสัมผัสกัน
You never touch each other, right?
ใช่อ่า
มาแต่ว่าเรา we were thinking about I was thinking maybe I will disrobe and live together, but we were talking but never break any precept.
อืม อืม
โอเคเขาไม่ได้ทำผิดศีลสำหรับ
Never.
ครับ
ผู้หญิงคนที่ 3 แต่ว่ามีใจให้กันและกัน
อืมอืม
และก็วางแผน
You're planning that one day you're gonna.
I'm not planning. I say we were planning. Yeah, there's been some planning
Mm-hmm.
to live together, but not to break precept. We've been planning if we want to have sex, we'll disrobe and maybe get engaged before.
อืม
So did you plan toสึก before?
We've been talking, so we and but I didn't. So we never we changed our mind.
โอเค ก็คือเขาได้แต่คุยกัน จริงยอมรับจริงว่ามีการวางแผนว่าวันหนึ่งข้างหน้า ถ้าหากจะอยู่ด้วยกันก็จะมีการมั่นหมายคือทำให้ถูกต้องก่อน
คือท่านก็จะสึกออกมา
ก็
But we never been thinking about having sex as me as a monk.
อืม
โอเค แต่ไม่เคยคิดถึงการจะมีเพศสัมพันธ์ในขณะที่ยังครองสมณะเพศอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนที่3เนี่ยที่จูเลียนระบุว่ามีความรักมีความ ผูกพันทางจิตใจด้วยเนี่ย คนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้หลงรักผู้หญิงคนนี้อยู่
โอ้โห เขาก็เลยออกมาเปิดเผย
นะคะ
คือเหมือนเป็นรักสามเศร้าแล้วผู้หญิงคนนี้ไปชอบคนที่มาเปิดเผยไหม
Did she like?
Like this, me, the one who harmed me,
Mm-hmm.
who is like someone who can say many bad things on people. Like for this subject, me, I have metta. It's not good to say anything wrong against people, and we should have, it's bad energy, bad.
โอเค
But it's not healthy. So me, I don't want to say anything bad on this topic.
โอเค เขาไม่อยากจะพูดถึงคนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้ ไม่อยากจะให้ร้าย
อืม
เพราะว่าเขามีเมตตา เขาบอกว่านี่เป็นพลังงานที่ไม่ดี ถ้าเขาจะไปพูดถึงใครในทางที่ไม่ดี
แล้วก็สุขภาพไม่ดีด้วยต้องการเป็นเมตตา
อ่ะ โอเคนะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะฮะคุณนี่ฟังแล้วก็อึ้งๆนะ
ค่ะ ตกใจเหมือนกันค่ะ
คือก็ไม่คิดจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวคงต้องถามทางจูเลียนด้วยว่า จริงๆแล้วทราบไหมว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยคนไทยรับไม่ได้ นะครับแล้วก็จะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวจะมาถามทางลูกศิษย์ด้วยนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับด้วยสาเหตุที่ว่าเรื่องในวันนี้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาวแล้วก็ค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรอาจจำเป็นต้องถ่ายทำไว้ด้วยหลังจากวันนี้เพื่อ
ค่ะ
on air ในวันพรุ่งนี้ต่อ
ค่ะ
นะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมขออนุญาตย้อนกลับมาถามทางลูกศิษย์ก่อน นะฮะทางฝั่งของ จูเลียนเนี่ยตอนเป็นพระเนี่ย คนที่นั่นเนี่ยยอมรับไหม
ยอมรับค่ะ
เป็นคนดีไหม
ก็ชาวบ้านก็ดูดี
ชาวบ้านรักไหม
รักค่ะ
เคยรู้เรื่องเหล่านี้มาก่อนไหม
นับถือ ไม่เคย
ฟังแล้วตกใจไหม
ตกใจค่ะ
แล้วยังศรัทธาไหม
ศรัทธาอยู่ค่ะ
ยังศรัทธาอยู่
ก็เห็นแบบ เมื่อก่อน ก็ไม่รู้อะเนาะ แต่ว่าฟังดูท่านเล่ามาก็ ยังไงอะ
นี่คืออยู่กับท่านเลยใช่ไหมฮะ
อยู่คนละหมู่ตอนคนบอก
ไม่ค่ะ
อยู่คนละหมู่บ้านใช่ไหม
นี่อยู่บ้านโพธานี่พี่ชาย
คนละหมู่บ้าน
แต่ว่าก็คือเห็นท่านไปไปมามารูปพวกนี้คืออะไรฮะอันนี้ที่ดูอยู่นี่คืออะไรฮะรูปนี้ลองดูในโทรทัศน์นี่รูปอะไร
ใช่ แต่มีหลายหมู่บ้านผมชอบประมาณ20กว่าหมู่บ้านจะเป็น
ชาวบ้าน
คือท่านทำอะไร
ใช่ใช่
ไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ เอาของไปบริจาคอะค่ะ
อืม
อือฮึ คือพระจูเลียนนี่มีฉายาใช่ไหมฮะ
มีครับ
ฉายาว่าอะไรครับ
นาบูแห่งหุบเขา
นัก
นักบุญแห่งหุบเขา
ครับ
ใครตั้งให้ฮะ
เหมือนกับว่าคมมาครับ
อ๋อรายการคนค้นคน
ครับ
บอกว่าเป็นนักบุญแห่งขุนเขา
ครับ
โอเค ในมุมของผู้ช่วยเองเนี่ย ชาวบ้านรักท่านไหม
รักครับเพราะว่าเวลาท่านจะไปแจกของที่ไหนนี่ส่วนมากผมจะไปทุกครั้งนะครับ
อืม ไปด้วย
ไปด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาท่านจะแบบว่าไปซื้อข้าวสารมาแบบนี้ ส่วนมากถ้าไอ้คล้ายๆกับช่วงที่พระอาจารย์ไม่ว่างก็เลยบอกว่าเอา ผู้ช่วยวันนี้ไปสาข้าวสารหน่อยนะ
อืม
ประมาณ200กระสอบ300กระสอบเบผมก็ไปสาเสร็จก็ลงมา
อืม
แต่มันดีอย่างหนึ่งก็คือท่านก็คือ ไม่ทำให้เขาเดือดร้อน ท่านก็ช่วยกันแบกไป
อ๋อท่านแบกให้ด้วยเป็นพระก็แบกให้ด้วย
ครับแบก ครับใช่ครับ
เออ
เพราะว่าช่วยกันนะครับเพราะว่า
ช่วยกันทั้งชาวบ้านอ่ะ
ครับ
อืมแล้วเห็นบอกว่าเรื่องของการเรี่ยรายเงินในการที่จะมาช่วยเหลือดูแลเด็กที่อยู่ในพื้นที่นี่ก็มีเหมือนกันนะฮะ มีไหม
ไอ้ยาที่ช่วยเหลือเด็กนี่มีครับ
ยังไงฮะ
แบบว่าเวลาถ้าเด็กพิกลพิการไปนี่พระอาจารย์ก็เอาสตางค์ที่เขาบริจาคให้
คือให้เด็กไป
ครับ
ให้ไปรักษาตัว
ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะช่วยชาวเขาฮะทางจูเลียนครับ
ใช่ ทีนี้จะบอก คนจะลองดูภาษาไทยโอเคโอเค
อา
Okay, you can say in Thai.
ได้ได้
อาจจะลองดูภาษาไทย
โอเคโอเคได้ ผมเป็นพระประมาณ20 ปี แต่ผมไม่ได้ช่วยชาวบ้าน20 ปี เราจะภาษาอังกฤษกี่ให้ใช่
อา
Before nobody knew me.
อือฮึเมื่อก่อนไม่เคยมีใครรู้จักเขา
So ใช่ And my villager, they have no money, very poor. So I had to have support from my family to be able to live there because I did not want the support. I did not want the support from the villager.
เพราะว่าทางหมู่บ้านชุมชนก็ไม่มีเงิน ก็ต้องใช้เงินจากครอบครัวของจูเลียนเองในการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
อือฮึ
So, but I did not have a lot of money. It was not possible for me to help the villagers. So the money that my parents was giving me, I did not have so much. So it was for my own,
อือฮึ
for my needs.
ไม่ได้เอาเงินจากครอบครัวของจูเลียนที่เมืองนอกมาช่วยชาวบ้าน
แต่ผมบอกผมมีเงินมาเยอะครั้งแรกผมได้ ช่วยผมได้เอาเงินสำหรับ ที่สำหรับคนเดียว
อืม
แต่ว่า 3 years ago
อา
I get a bit famous in Thailand. Then people first, the kuti I had, it was a my pie, like the bai tong tung, the
อือฮึค่ะ
อือฮึ
dry leaves, and it was falling apart.
อือฮึ
So it has to be rebuilt, and I did not have enough money. So you can play.
And where did you get it?
So then I post on Facebook asking for help
อือฮึ
to build a real kuti.
อือฮึ And
Then it is Somchai. Oh, sorry. It is that there's a man who came
okay. อือฮึ
อืม
and he helped me to spread the photo. Then I got more money actually than what I needed to build the kuti.
Okay. โอเคคือจูเลียนจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกุฏิเก่ามากต้องบูรณะต้องซ่อมแซมอยู่ไม่ได้แล้ว
Okay.
สุดท้ายเนี่ยก็เลยมีคนคนหนึ่งเอาภาพกุฏิเขาแล้วเอาเรื่องทั้งหมดไปโพสต์ใน Facebook เพื่อเรียรายเงินมา ปรากฏเงินที่ได้มาได้มาเกินค่าสร้างกุฏิ
อืม
ใช่ So ผม so สร้างสำนักสงฆ์ in Ban Pota. First there was no สำนักสงฆ์
อืม
So for the villager it's good. It did not cost a single baht. And I hired a villager to build the kuti, and I bought the wood from the villager.
อืม
So most of the money to build the สำนักสงฆ์ been to the villager who have no money.
ก็เลยเอาเงินตรงนี้ค่ะที่ได้มาเนี่ยไปช่วยกับทางหมู่บ้านทางชุมชน
อ่า ครับ
เพราะว่าสำหรับไม่ใช่สำหรับสร้างกุฏิอาจผมจ้างชาวบ้าน
เข้าใจ
และก็ผมซื้อไม้ชาวบ้าน so ดีสำหรับชาวบ้านเงินสำหรับและก็มีสำนักสงฆ์ และก็ไม่ได้เสียเงินของชาวบ้านจริงๆมีตังค์เพราะว่า
อืม
และก็ผมสร้างผมได้มีเงิน I had extra money. But my village is very far. You need to take 1 hour boat and walk up the mountain 5 kilometers. And it's very dangerous it's a place dangerous for malaria and malaria.
อ่า
โอเค
So I built a second kuti
โอเค
in another village.
ก็เลยไปสร้างกุฏิอีกแห่งหนึ่งนะคะที่อีกชุมชนหนึ่ง
ครับ
ที่ Jalan Kwa,
โอเค อ่ะเข้าใจ
but I have two kuti, but not only I don't there I can only use one at the time. Now there's a monk from Chile who stay in my other kuti.
โอเค
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
ก็คือพูดถึงเรื่องอีกที่หนึ่งที่ไปสร้างไว้เนี่ยแหละค่ะ
ครับผมเอางี้นะฮะเดี๋ยวเรายังไม่จบบทสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปต่อกันอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้คงต้องมีคำถามที่จะต้องถามนะฮะว่าเขารู้จักคำว่า นักบุญแห่งขุนเขาหรือเปล่า แล้ววันนี้ในสิ่งที่เขาทำไป เขายังจะเป็นนักบุญแห่งขุนเขาอยู่ไหมเพราะมันมีข่าวมาแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะถูกบีบให้ออกจากราชอาณาจักรของไทย เพราะคนไทยรับไม่ได้ ยังไงเดี๋ยวต้องมาตอบในวันพรุ่งนี้ นะฮะวันนี้ขอบคุณก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ